สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับกับการแกะกล่องนะครับวันนี้มีของใหม่มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็น EUC นะครับหรือว่า Electric Unicycle นะครับเป็นล้อเดียวไฟฟ้านะฮะเพิ่งได้มาเลยนะครับ Kingsong นะครับ S22 นะฮะโอ้โหตัวนี้ของก็เข้าช้านิดนึงแล้วมาปี22ก็แก้ไขข้อที่มันด้อยลงไปนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง คิดว่าตัวเครื่องก็ เห็นว่าน้ำหนักถึง35กิโลกรัมนะครับ เอ็นให้ดูนะ มันมีโฟมมาให้นะครับในนี้ก็ มีสายไฟมาให้1ชุดนะครับ1เส้นนะ วางไว้ก่อน แล้วก็ตัว charger เขาโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะไอ้นี่ก็เกือบ2กิโลแล้วนะเนี่ย หนักจริงนะครับแล้วตัว แผ่นยางนะครับ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะเอาไว้ รองที่เท้าได้นะครับ ให้มาหลายชิ้นอยู่นะครับ นี่อย่างนี้ก็ให้มาหลายชิ้นนะครับ หลายชิ้นเลยเนาะนี่มี เป็นคู่มือนะครับ1เล่ม เจอตัวแล้วอยู่ในนี้โห เฮ้ยมันใหญ่มากเลย โอ้โห มันดึงยังไงเนี่ย ล้อนี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย นี่ฮะว้าว เฮ้ยโคตรเท่เลย วางได้เนี่ยเขาตั้งนี่โอ้ โห หนักจริง เล่นเอาหมดแรงนะฮะ นะครับมันถึงหนักถึง35กิโลกรัม ระยะทางได้รวม100กว่ากิโลในการวิ่งต่อ1ชาร์จนะครับ เอาเป็นว่าสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่กล่าวถึงแล้วกันผมยังไม่ได้ดูวันนี้ผมมาแกะกล่องนะครับแล้วก็ให้ดูกันใกล้ๆสักนิดหนึ่งนะครับ มีความแข็งแรง ดีนะครับตัวแป้นเหยียบแน่นอนนะครับสองด้านนะแล้วก็ ตัวโช้คนะดูดี ด้านหน้ามีไฟนะครับมีไฟให้ ซ้ายขวานะครับ1คู่นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว จะเรียกว่าขาตั้งก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้อง ตั้งเอาไว้ สะดวกในการตั้งขึ้นหงายวิ่งนะครับดีอยู่ ให้ดู 275-14 ก็คือขอบ14 นิ้วเหรอไม่แน่ใจต้องลองวัดดูอีกทีแต่ถ้าตามสเปคมันไม่ใช่14นิ้วมันใหญ่กว่านั้นนะครับ ด้านซ้ายขวาคือเหมือนกันเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับมีไฟแต่ผมยังไม่ได้เปิด power นะเดี๋ยวขอลองดูโดยรอบก่อนโช้คนะ DNM นะครับมีปรับได้นะ นี่ มีเสียงคลิก นะครับมีเสียงคลิกคลิกตลอดนะครับที่ปรับใช้ได้แข็งแรง ดูแน่นอนแข็งแรงนะครับแข็งแรงแน่นอน ขึ้นเหยียบขึ้นกระโดดผมว่าได้อยู่ แล้วก็จะมีชุดบาลากบาลากก็จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกบาลากดู ว่าขึ้นแค่ไหน ขึ้นดึงกระชากขึ้นนะครับใช้กระชากก็ขึ้นได้เลยนะเดี๋ยวจะลองกระชากให้ดูนะครับขึ้นมา ดึงได้แข็งแรง แข็งแรงดี หนาใหญ่ มันก็เป็นโลหะนะครับแต่ก็ยัง ดิ้นๆนิดนึงนิดนึงนะครับ กดลงไปคืนแค่นี้แล้วก็ สนิทนะครับเดินหน้าถอยหลัง ดึงลากขึ้น อ่ะประมาณนี้นี่ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวขอดูคู่มือซะหน่อยก่อนค่อยเปิดนะครับ นี่ยุบยุบนะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ ตัวนี้ของ eView Thailand นะครับมีการรับประกันด้วยนะครับ สามารถติดต่อมาที่ผมได้นะสอบถามได้หรือว่าสนใจข้อมูลก็คุยกันได้นะครับผมก็สั่งตัวนี้มา ให้ได้ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับในเขตบุรีรัมย์หรือใกล้เคียงมาลองได้นะครับตัวนี้ ใครอยากอัพรุ่นขึ้นมาตัวนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับวิ่งได้ไกลเกิน100กิโลเมตรนะครับ1ชาร์จนะวิ่งได้100กิโลเมตร speed ก็ถึง70นะอันนี้ตามคู่มือตามสเปคของเขานะครับซึ่งวิ่งจริงใช้จริงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะรับน้ำหนักได้น่าจะ100ถึง120โลอยู่แล้วนะครับ120โลน่าจะได้นะครับ120โลเล่นได้เลยนะ ก็รับน้ำหนักได้อยู่แล้วโช้คสามารถปรับตั้งได้ หลายเขาเรียกว่าความละเอียดนะครับ สีแดง ใครอยากทำสีก็ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่สีแดงก็สีแดงดำ S22 Eagle สวยนะครับสวยแหละ ลองดูนี่นะครับก็มีกาว 3M ติดมาให้นะแล้วเราก็ค่อย มาแปะแล้วเขาจะมีรูไว้นะครับเพื่อให้เรามองที่ตัวหน้าปัดนะบอก speed บอกแบตเตอรี่อะไรเงี้ยได้นะก็โอเค ดีไซน์มาก็ดีนะเนี่ยปิดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมองเห็นตรงช่องนี้ปุ่มเปิดจะซ่อนอยู่ข้างใต้นี้นะครับแต่ว่าลองกดดูนี่ค้างไว้ แป๊บเดียวแค่ไม่เกิน3วิ ตอนนี้ติดแล้วนะครับก็โชว์แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะตอนนี้ถึงแม้จะเปิดแล้วเนี่ยมันเดินหน้าถอยหลังได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปลองอัพเฟิร์มแวร์ให้มันเป็นตัวล่าสุดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราสับตรงนี้ดึงตรงนี้ออกก็เป็นการตัดเครื่องนะตัดกำลังเครื่องนะครับอย่างนี้ก็สามารถที่จะตั้งเป็นขาตั้งได้ตรงนี้นี่อย่างนี้ พอเดินหน้าถอยหลังไปเนี่ย เราจะสามารถเปิดไฟได้นะครับเปิดไฟก็ตรง power 1 ครั้ง ไฟติดนะครับนี่ ไฟปรับได้เล็กน้อยนะมีมุมก้มเงยยกได้นะครับนี่ ดีจัง โอเคนะอย่างนี้ถ้าปิดไฟก็ power อีก1ครั้งนะครับแต่ถ้าดับเครื่องก็ power ค้างไว้สัก3วินะครับ นี่ดับแล้ว ก็หายไปนะครับ เครื่องก็ตั้งขาตั้งได้ แต่ว่าขาตั้งก็ด้านหลังนะครับ หงายหัวขึ้นอย่างนี้ โอเคอยู่ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ Kingsong แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามนะครับ ช่องของเราด้วยนะครับ Toyland Channel หรือจะเป็นช่องที่ สอบถามพูดคุยได้หมดเลยนะครับถ้าอยากมาลอง โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวกันชัดๆอีกทีนึง หลังจากเดี๋ยวผมชาร์จแบตแล้วก็ลองเล่นดูซะหน่อยนะครับ เคยเล่นแต่ไซส์เล็กเดี๋ยวมาลองไซส์ใหญ่ดูว่า feeling จะเป็นยังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ